ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเตอร์ไดอารี่เปิดใหม่อีกแล้ว มันผิดพลาดทางเทคนิค โอ้ว่าไง
อ่าครับผมครับ
ระวังหลัง ระวังหน้า
เฮ้ยหลังมา
บอกมาแล้วมึง
ข้างมาข้างมา ข้างมาข้างมา
I have the spike.
ผมผมดูหน้าอยู่ผมดูหน้าอยู่
ไม่ไม่ผมหมายถึงไอโซโซโซอะไรเนี่ย
โอ้ยโหตายเป็นผักเลยอะชิบหาย โทษทีโทษที
Last player standing.
สวยเพื่อน
สวยก็เก่งเกิน คนโหดคนโหดเมื่อกี้นี่หายไปไหนวะ
Remember, stay out of the fire. Super high level tactic.
ขอโทษฮะขอโทษฮะ
Remember.
ขอโทษฮะเหมือนกันฮะ
ขอโทษ
เมื่อกี้ลืมลืมซื้อ skin ว่ะ
ไป A เปล่าไป A ไหมครับไป A ไหม
ไปดิไปดิได้หมด
เออไปเอกกันบ้าง
ไปเลยไปเลย
เอบ้ากเหรอวะ
บล็อกมีทำไม
ไปเลยไปเลย
บล็อกทำไม
เรื่องของกู
Gonna burn you up, Phoenix.
ถามจริงโซว่า
นายเราตามนายมาแล้วน่ะ
ได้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 อ่ะซับสไปโอเค
โอเคสวย
มึงย่องหน่อยก็ได้เพื่อน
ย่องห้าย่องห้า
คุยไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
คนไทยหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ดิกระเทยหรือผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายครับ
อ๋อ
Down.
อ๋อ
ตามใหม่ด้วยเราตามใหม่ด้วย
อืมระเบิดอยู่ใครระเบิดอยู่ใคร
Last player standing.
ถามจริงหักขโมยปืนมา
Burn bright, Phoenix.
เอาจริงนะเอาจริงนะ
อันนี้เดี๋ยวโชว์เทพไปดู
วอร์มมานาน
อันนี้แบบตอนที่แล้วซ้อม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 มือ
ซ้อมสักสิบสองตาพอ
เฮ้ย ก็เกินไป
เปิดเปิดองค์หรือยังครับเปิดองค์หรือยังครับถ้าเอาจริงอ่ะ
เฮ้ยองค์องค์เลย
ผมว่าผมจะมองทะลุอะดิ
แบบ คือแบบไอ้นี่ใช่ไหมส้มหยุดอ่ะเราทำให้คนหยุดได้ไหม
Enemy spotted. Embarrassing.
Healing me อือ
หน้าหน้ามาหน้ามา
แบ็คแบ็ค
โอ๊ยโอ๊ยโดนโดนโดน
Smoke's down.
ใช่
Our carrier's down.
โอ้โห
โอ้ยสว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 ยโอ้ยนี่โดน
Out of charges.
จะแตกว่ะ
มีโดนเฉยเลยเหี้ยยิงมั่ว
โอ้ยข้างมาโอ้โหไม่ได้ยิงใครเลย
Last player standing.
เกมเร็วอีกแล้วอ่ะ
Look, don't start resting. There's still work to do.
โทษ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 ครับโทษครับ
นี่เดี๋ยวผมถือระเบิดให้อ้าวระเบิดหาย
Need a drop.
ไม่เป็นไรคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเดี๋ยวดูหน้าให้แล้วดูข้างด้วยนะ
หมอก็ฆ่าได้
เฮ้ย
อย่าผิดพลาดบ่อยนะอย่าผิดพลาดบ่อย
เฮ้ยข้างมาข้างมา
Last player standing.
ข้างมาข้างมาข้างมาเอ้ยหน้ามาหน้ามา
Come on, let's go. Get out of here.
ขยี้ให้เละ
เกินเกินไป
อ้าวตาลเลยว่ะเหี้ยแอบก่อนไม่ทันเออมันติดอะไรตรงนั้นวะ
Joke's over. You're dead.
ไอ้เต้ยแกต้องว่าไก่ไก่ดีมดิ
ฮะ
ฮัลโหลครับได้ยินผมปะครับ
ได้ยินฮะได้ยินฮะ
ชัดชัดแจ๋วไหมครับ
เสียงดังฟังชัด
คือแบบ
ยิ่งกว่าพลทหาร
คือแบบได้ยินเสียงนานแล้วมีอารมณ์
มามาด้วยกันนะครับมาด้วยกันนะ
ใช่แล้วใช่แล้วมาด้วยกัน
มากันสิบคน
มากันแบบแบบเนี่ยมดตี้เลยไหนไหนคือคนเดียวเอ้ยเหนื่อยจากไหนวะเนี่ย
เอาแล้ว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 เสกโลโซนี่ใช่คนที่มา
เอ้ยจะดีเหรอเสกโลโซเอานี่ดีกว่าเราจะได้เกณฑ์ทหารหรือเปล่าเนี่ย
Molly.
Enemy spotted.
เสกเสกของสไปร์หน่อยเสกเสก
เสกอะไรอ่ะ
Smoke's down.
สโลว์สโลว์มาบีเลยมาบีเองว่ะ
โอ้โหเหี้ย
Last player standing.
ตานี้ตานี้ผมแจกนิดนึงนะไม่ได้แจกนะแจกเออก็แจกแหละ
อ๋อครับครับครับ
แจกหรือไม่แจกวะ
แม่ง
แล้วแล้วเสกนี่มาด้วยกันครับเสกด้วยมาด้วย
เสกเสกเสกไม่ได้มาด้วยกันครับ
อ๋อ
ใครวะเสก
Get out of my way!
เสกสโลว์เนี่ย
Thirty seconds left.
เสกสโมกเปล่า
ไอ้ดิมข้างหลังมึงอะเมื่อกี้
One enemy remaining.
สวยแตกไป
ระวังนะนายระวังนะนาย
เอ๊ะ
ไม่น่า
Got spike.
Ten seconds left.
เฮ้ยเอาเลยแทงหลัง
เฮ้ย
เย้
แม่งชอบแทงหลังไว้เฮีย
That's going in a highlight reel for sure.
ก็เกินไป
Your star shines bright, Phoenix.
คือตอนนี้นอนเล่นแล้วอะแบบ
แทงหลัง
เกมมันโหดจัดมันเล่นง่ายเกินอะมันก็เลยนอนเล่นเลยอะ
Reloading.
ถามจริง
ก็คือแบบโหดเกิน
ไปบีเดียวา
ได้ได้
ไปช้าๆนะไปช้า
ได้
เราจะแบบ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันใช้ใช้ของให้หมดแล้วเรา
เรา คอย support ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปะใช่ปะ
ได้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 
โอ้ไปละไปละไปละ
ได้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 
อะไรครับเนี่ยคุยกันอยู่สองคนนี่ครับ
ล็อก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 
ล็อกล็อกล็อกอะไรครับ
ล็อกตูล็อกตูล็อกตูล็อกกลาง
ตืดตืดนานัดแต่นานัด
ระวังขวานะระวังขวาซ่อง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 บุหรี่ระวังซ่องบุหรี่
ไม่มีไม่มี
ระวังซ้ายระวังซ้ายระวังบนระวังบน
โอเคว่าง
ระวังบนระวังบน
วางเลยวางเลยวางเลย
เดินไปเดินไป
วิ่งวิ่งวิ่ง
วางเลยวางเลย ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ไปเลยไปเลย วาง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 
พวกนั้นน่าจะมาแล้ว
กดอะไรวางกดอะไรวาง
สี่สี่กดสี่ครั้งกดสี่ครั้ง
ตีกดไม่ติดเปลี่ยนภาษาก่อนเปลี่ยนภาษาก่อน
เอ้ยระวัง
Planted.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดักคนนี้ให้บอกบอกผมด้วยว่ามัน
เอ้ยเดี๋ยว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 ดูตรงนี้ให้เดี๋ยวดูตรงนี้ให้เฮ้ยดีมึงดูบน
ส่งแล้วเขาน่า
ดูบนดูบน
มาส่งมาส่งเจ็บหนัก
มีเขาเขามาทางซ้ายมีเขามาทางผม
อู้หัวแตก
Open up the sky.
Last player standing. One enemy remaining.
เย็ดเคได้ดวงตัวว่ะ
เออเมื่อกี้ reload อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชนะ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 ได้อยู่ได้อยู่ไอสัตว์มึงจะให้กู้เร็วมึงซื้อกู้เร็วมาเหรอวะไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยสัตว์ เร็วเกิน
ทำไมเสียงในเกมมันค้างวะ easy ด้วย
เขาบอก easy ว่ะเอาไงดีครับ
ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมว่ะ เรา
ทิ้งปืนแล้วถือมีดชนมันเลยดีกว่า
เออดวลแบบท้าเขาแบบมีดเปล่ามีดเปล่าหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเอาไหม
อ่าลองดูลองดู
เฮ้ยไปพิมพ์พิมพ์บอกเขาไปพิมพ์บอกเขามีดหนึ่งหนึ่งไป
Time to take this hill.
นึกกรอบไปไหนก็ดีเฮ้ยกูใช้มีดจริงๆนะมึงไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวหลังมาเราดูหลังให้
ระวังนี่
มีหนึ่งคนมีหนึ่งคน
Nowhere to run!
อ้าวลืมลืมซื้อปืนเหรอครับ
แต่จะมาเอา
Right between the eyes.
อยู่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
มั้งนะ
My ult's not ready. Stim beacon here.
ลองก่อนนะ
สอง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 
เราเล่น safe
เกือบไม่โดน
Last player standing.
โอ้โห save แล้วเนี่ย
จีผมอีกแล้ว
Spike planted.
ไอ้ดิมเอ้ยกดกดตัว E ฮิวเลือด
Careful now.
อันนี้ฮิวเลือดฮิวเลือด
ไม่รู้จะมา
มึงปาสักไกลตัวเลยไอ้นั้น skill ตัว E มันฮิวเลือดด้วยเพื่อน
ตรงนี้กดตีเนาะกดตีแล้วก็วิ่งไปยิงมันอ่ะมันจะโหดมากถ้ากดตีน่าจะใช้ได้น่าจะสู้ได้อติอติ
คนเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
เฮ้ยแต่อันนี้ผิดพลาดบ่อยเกิน
ก็เกิน
วอร์มวอร์ม
วอร์มนานแล้วนะอันนี้มันเพิ่งอะไรไปแปดเซตแล้วนะ
ตาแรกของผมเลยน่ะ
ไปไป A ไหมไป A ไหม
เปลี่ยนไป A บ้างวันนี้ไม่รู้จักคำว่า A เลย
ไป A ด้วย
ไป
ไปด้วยไปด้วย A ด้วยเอ้ย
เอ็นดิ
I got you, bro.
ทำไมกล่องไม่แตกอะครับ
เอ้ามันเป็นหมู
ทำมาดี
เออของแม่งเทพ
เฮ้ยพอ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 ครับพอ
ฟังฟังฟัง
ผมกดเลขหนึ่งไม่ได้เหรอระเบิดอยู่ระเบิดอยู่ที่ใครอ่ะ
แล้วแบบ
What the fuck เฮ้ยเก็บไปเก็บไป
ใครใครจะเป็นผู้กล้าครับ
ผมเอง
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปิดเอง
ผมกดติโอเคปะโอเคปะหนึ่งสองสาม
ไอสัตว์กูยังไม่ได้เข้าเลยกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ไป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 
ปิดประตูปิดประตูเอ้ยยังไม่ได้เอาสไปเลย
เดี๋ยวผมไปเอาเองผมจะเป็นผู้กล้าจริง
ผม
พี่ชิตกใจ
กล้าบ้าง ไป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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ประตูโดนปิดอะ
ตั้งเอาเลยไหมไม่ต้องหรอก เอาเลยเพื่อน
เอา spike ไม่ได้อยู่ที่ผมเอ้าผมยังไม่ได้เก็บ spike เอ้า
เอา
Thirty seconds left.
อะไรกันเนี่ย
ก็ว่าอยู่ด้วยไปไหนยังไม่ได้เก็บมาเลย
ก็ว่าอยู่ทำไมใน map มันยังขึ้นสีเหลืองอยู่เลย
อ๋อถ้าตาเอ้ยถ้าตา ulti นี่คือมันมันจะเก็บ spike ไม่ได้อะนะ
เอ้ย เอ้าเมื่อกี้นี่นายยังไม่ได้โดนเข้าไปโดน
Ten seconds left. One enemy remaining. Last player standing.
หลังหลัง อ๋อแม่นแม่นอ่าสุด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 
อันนี้เอาจริงแล้วใช่ไหม อันนี้เริ่มเอาจริงแล้วใช่ไหม
Damn, that was impressive.
เปล่าเปล่าครับ
Mexico in the house.
อ๋อ อ๋อไม่ว่าจริงนะเดี๋ยว
ถ้าเอาจริงแล้วก็คงชนะไปแล้วครับ
มาลองเล่น snipe ดีกว่า
เก่งทุกไม่เห็น
พอไปเล่นกับคนอื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยชินกับ พี บี ว่ะ
เดี๋ยวกู
ยิง snipe แล้วก็
เล่นกับมึงเสร็จเดี๋ยวกูไปเล่นกับพี่เขาก็ได้
สับไปด้วย
แล้วคู่
No prisoners.
ก็เล่นกันไปก่อน เดี๋ยวกูไลฟ์ให้เดี๋ยวกูไลฟ์ให้ดู
ทำไมเป็นทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
อันอัน
Get out of my way!
Joke's over! You're dead!
ครับผม
อันอันนี้ใช่พี่แซมป่ะครับ
แซมอะไรวะ แซมข้าง
Spotted. Put down.
Enemy spotted.
ฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
เอ้ยบ้า
ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยกูบาดเจ็บไอ้ดีมไอ้สัตว์มึงฮิวพ่อมึงอะ
โทษทีโทษที อุ้ยมันฮิวให้เราอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
หลัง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  เออตายเลย
Last player standing.
เอ้ยสองตัว จริง หาจริง
Fire in the hole!
โอ้ ถามจริง เกินไปนะ